ไหม กินไหม กินแกงราดข้าว มีพันผักนำ ราดข้าว กินบ่ผู้ชม กินบ่ครับ มาครับ มาครับ พ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวกับผมบ่ กินบ่ กินแกงราดข้าว กินผัดราดข้าวครับ มาครับ พ่อแม่พี่น้อง เที่ยงแล้วก็มากินข้าวนะครับ มากินแกงราดข้าว ผัดผักราดข้าวกับผมครับ กินบ่ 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 แกงราดข้าว มีพันผักนำ เสริมวิตามินเพิ่มเติม มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มา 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 กินข้าวกับผมครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ อากาศร้อนอบอ้าว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาไม่ตก แต่ร้อนจริงๆ ครับ